2เสร็จอ่ะวันที่29
โอ้ยหลง
ใช่ค่ะเอานี่นี่เขาเป็นคน ต้องเขาพี่เขาสั่งมากลุ่มเขา
29
พี่เขาสั่ง
สั่งให้คอย
ผู้หญิง
มาใช่ค่ะ
ทำ body scan อยู่
ทำ body scan อยู่ค่ะ
ปรากฏว่าน้องทิพย์บอกที่ว่าน้องทิพย์อะ
สูงเท่าไหร่คะสูง160อ่ะพอดีค่ะ
160บอกว่าน้องทิพย์เกินไปแล้วอายุร่างกายเกินอายุจริงไปเรียบร้อยแล้ว
โอเคค่ะ อ่ะยืนพี่ค่ะ พี่คะพี่คะยืนค่ะ
อ้าว
คนต่อมา
อ้าวยืน
รายต่อมาคือข้าพเจ้าเอง
ยืนตรงๆนะแล้วก็ดูก่อนว่ามันเริ่มเป็นไงเอากิจการ กาย โอ้เด็กชนีวันกายไม่ใช่75แล้ว75ตายแล้วแบบนี้ อีกเนี่ย 29.3
29.3อ่ะจบ
คราวนี้ของคุณนี่สภาพนะ
สภาพ <laughs> สภาพไม่น่าดูเลย
สภาพบอกว่า น้ำหนัก75คิดดูเถอะ
ไม่ความจริงเปิดเผย
ด้วย ส่วนสูง
<laughs> ด้วยความสูง160ใช่ค่ะ
160 แต่น้ำหนักแค่70น้ำหนัก75โอ้โหตาย
เงี้ย
คราวนี้เปอร์เซ็นต์ของแฟต
36.7
36.7 โอ้โหนี่ตา
เพศหญิงนี่ค่ะ
เยอะไหม เยอะไหม
อ้วน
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 <laughs> พร้อมเพรียงกัน
พูดพร้อมกันพร้อมกัน
ดูไม่ออกเลยอ่ะถ้าไม่
<laughs> พร้อมเพรียงกัน
2
ตรวจ
อ้วน
โอ้โห
นะเนี่ย
ไขมันแทรกระดับอันตราย
ไขมัน แทรกอันตราย
โอ้โห
ไขมัน 23.5 ต่ำมาก
โอ้นี่เลยต่ำ
ก่อนจะเป็นอะไรไป
ต่ำมากต่ำนี่
โห
ที่จริงแล้วมันจะเกิน
อายุร่างกาย60
อายุเท่าไหร่คะ
60 เป็นไงคะแก่ไหมล่ะ
อายุจริงเท่าไหร่อะ
อายุเท่าไหร่
48
48
48
BMI 29.3 29.3นี่ค่ะ
นี่นะ29.3อยู่เนี่ยโรคอ้วนระดับ2อันตรายระดับ2ระดับ2นะฮะอันตรายระดับ2
อาจารย์หันมองหน้าบ่อย
แต่คุณจะบอกให้ฟังนะว่าระหว่าง กล้ามเนื้อกับไขมันเนี่ยมันจะเป็นสัดส่วนผกผันกัน
อืม
ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไขมันเยอะกล้ามเนื้อมันจะเตาะแตะ คนนั้นครูถึงบอกว่าท่าต่างๆเนี่ยครูถึงพยายามที่จะทำให้คุณน่ะ
ค่ะ
19 1967
เปลี่ยนจากไขมันให้เป็นกล้ามเนื้อไง มันจะเป็นอีกอย่างนึง
มีอะไรดีบ้างไหมคะ หลังจากเทส เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ
ที่ว่าเอา
ทุกอย่างไม่มีอะไรดีเลยนะคะ
แม่บอกพี่ ที่ตำแหน่งที่ตัวเอง ยืนเลยค่ะเดี๋ยวใจเย็นลูกพี่มายืนเป็นแถวเป็นแนวก่อนเด็กๆมาเร็ว ยืนตรงก่อนนะ ต้องบอกไปด้วยนะคุณน้ำว่าตอนนี้นะ ในกลุ่มทั้งหมดนะคุณพันพรเป็นผู้นำนะเพราะว่าห่าง
ฝึกมาจากไหนคะ
โอ้โหจากอาจารย์สุนี่ราคาได้เป็นไอดอลเราค่ะ อันนี้แค่ถ้า100ก็เอาของอาจารย์มาแค่10ยังแค่นี้นะ
ไม่พี่ฝึกที่พระรามสองด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
ฝึกที่พระรามสองหลายปี
6 ปีแล้ว
ถ้าไม่มีปัญหา
แล้วก็อายุเท่าไหร่นะคะ
61 ค่ะ
อายุเซลล์ อายุเซลล์
อายุ อายุ
อายุเซลล์40
44 อายุจริง 61
44 สุดยอด
แต่อายุร่างกาย44อ้าวแล้วไม่หันไปมองตัวเองถ่ายบ้าง
คนนี้คนหนึ่งคนนี้คนหนึ่งอายุจริง
วันนี้ใช้ได้
อายุจริง
อายุจริงเท่าไหร่คะ
69
69อายุเซลล์
59
59ห่างกันตั้ง10 ปี ว้าว
10 ปีอันนี้17 ปีนะ
อันนี้
ส่วนคุณน้ำเป็นไง
เฮ้ยไม่เอาจารย์
อายุเกินจากอายุจริง
อายุจริง48 อายุเซลล์60
แล้วอายุ ยืนให้ตรงๆนะคะไม่มีการว่า เอียลงไปที่คิด นะอันนี้ไม่ได้นะคะไอ้นี้เราเรียกไขมันไปก่อนนะคือพอก้มแล้วไขมันติดนะคะไม่ใช่คางติดเพราะว่ามันมีไขมันก้อนค้ำเอาไว้อย่างนี้ มันก็ นี่เรามีการพูดอะไรเราไม่ได้ประชดประชันว่าอะไรนะเราเพียงแต่ให้เขาคิดตัวเอง ว่าเขาควรจะทำยังไงบ้าง เอาก้มเอาก้มมานะได้ไหมได้นี่ได้ได้ไม่ใช่อ้าปากนะจ๊ะ ไม่ใช่อ้าปากนะเอาได้ได้เอาได้ เอาคุณมนได้ไหมได้นะเอาได้ เอาโหดอะไรเดียว เอาอะไรไม่ต้องเก่งไหลปล่อยไป โอ้โหนี่ขาดไปหน่อยนึงขาดหน่อยนึงเอาของคุณน้ำ แหมมีการแบบว่าพยายามดึงลงไป เอาได้หน่อยนึงแล้วกันค่ะข้อที่สอง เงยหน้าเงยหน้าไป สองเงยหน้าเงยหน้า ตาย คนที่ผ่านคือคนที่คางกับหน้าผากอยู่ระนาบเดียวกันเอาเนี่ยดูของคุณมนเนี่ยผ่านที่สุดเลย ของคุณมนเนี่ยผ่านที่สุดเห็นไหม
อ๋อแบบนี้นั่นเอง
คางกับหน้าผากอยู่ระนาบเดียวกัน ของคุณวาก็ยังโอเคของแหงได้
โอ้โหคุณวา
ก็ได้ คือต้องหายใจเข้าถ้าคนที่ไม่หายใจปล่อยคอไปบล็อกไปเฉยจะไม่ได้ ยืนตรงแล้วก็ยกแขน อันนี้มองไม่เห็นเลยว่าระดับไหนอะเอวอยู่ตรงไหน
โอ้คุณวา
ไม่แอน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 ยืนตรงตรง ยืนตรงอย่าแอนยืนตรง แล้วปลายมือก็ต้องชี้ขึ้น ของขวาข้ามไป จับได้ไหม
โอ้โห
จับได้ไหมเอาคนนี้หันหลังมาให้ดูกันทุกคนหันหลังมาทุกคนหันหลังมา
โอ้โหมันยาก
ไม่จับหันหลังมา
ได้กันหมดเลย
แล้วต้องดูว่ากำได้ไหมตั้งแต่ของคุณมน ก็คือกำได้อย่างนี้ต้องกำนิ้วได้เลยนะฮะกำได้
โอ้พี่มนต์เก่งมาก
กำได้ ของ
พี่ลุงเก่งมา
ของคุณลุงก็ยังได้แต่ว่าถ้าดูจริงๆแล้วแขนยังเฉยๆนิดนึง
ก
ของคุณมนต์ก็แขนเดียวอ้าวโอเค
โอ้โห
ของคุณอ้วนผ่าน
โอ้โห
ของคุณวานี่ประเภทขอแตะนิ้วนี้ไม่ได้นะคะเรียกว่าไม่ผ่านนะประเภทเขี่ยนิ้วไม่ผ่าน ห่างก็เป็นคืบเลย อ้าวของคุณตุ๊กนี่ก็แตะได้หลายนิ้วแต่ว่ามันไม่ใช่จับ มันเรียกว่าแตะ เข้าใจไหมอย่างนี้ไม่ได้แตะอย่างนี้ไม่ได้
อ๋อ
นะอ้าวของคุณทิพย์โอเคผ่านกำได้ ของคุณน้ำแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
ยังค่ะ
ยัง เขียนไปข้อ5ไขว้มืออันนี้ไขว้มือนะที่5นะไขว้มือคืออย่างนี้เอามือเนี่ยเอาหลังมือชนกัน เอาหลังมือชนกันนะคะ แล้วก็เอามือซ้ายยกขึ้น แล้วก็คว่ำ นะ กำเนี่ยนะกำให้สนิทเดี๋ยวไอ้ทิ้งไอ้หลังมือชนกันของคุณวางเอาทีละกำทีละกำมือชนกันชนไปเลยยกมือซ้ายขึ้นสูง แล้วก็เยื้องแล้วก็กำ กำนะ กำให้แน่นนะกำให้แน่นนะ แล้วก็หมุน หมุนหมุนมาหมุน นี่หมุนเอาออกมานี่หมุน หมุนเข้าข้างใน และเอาออกมา สุดแขน
โอ้โหตัวออมทำไม
โอเค ออกมา ศอกมันไม่ตึงอีกแล้ว ศอกไม่ตึง โอเค ผ่านแบบหน้าบูดๆ คือพยายามทำแต่ว่าหน้าเจ็บแบบนี้เขาเรียกว่าเอาผ่าน 70% นะเอา 70% นะเอานี่ได้สบายสบายนะเอาคุณนะ แล้วคุณทำอะไรกับเขาอ่ะคุณทำแต่ไม่ได้ติ๊กกับเขาเลยแล้วคุณยังไม่ไปเอามา โธ่เขามีอยู่3ชุดด้วยกัน
เหมือนกันเลย
แหมทำก็อยากจังเลยแต่คนไม่ได้ยังไม่อ้าว
อ๋อนี่
เขียนอะไรเลยนะเขามี
เขายังไม่ได้เขียนมาแค่สองชุดค่ะ
อ้าวเขามีอยู่อะ อะไรแล้วไปเอาออกมาทำไมออกนั่นน่ะเนี่ย เขามีแค่นี้ นี่ถ้าเป็นเด็กตีก้นไปแล้วเนี่ย
นั่งกางขาให้กว้างที่สุดนะคะ
เอาเลยนั่งกลางขาให้กว้างที่สุด
นี่ค่ะมีแบบเทสด้วยนะคะ ก็จะมีการติ๊กติ๊กติ๊กว่า
เอาเป็นไงเอาวางให้เราให้ได้นะ
ทำได้ทำไม่ได้นะคะ
คราวนี้ ถ้าอย่างนี้นะหรือเราวัดเป็นมือที่ไม่ถึง ก็คืออย่างเงี้ยห่างไกลความเจริญอย่างเงี้ยไอ้นี้จับได้ไม่คิดไอ้นี่จับไม่ได้ ก็คืออย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย ติดมาก ทางซ้ายติดไม่ได้เป็นไงมือสองมือต้องจับเท้าทั้งคู่นะ ถูกไหม ไอ้แบบต่อขวดน้ำไม่เอานะไอ้แบบต่ออีกมือนี่ขวดน้ำต้องจับทั้งคู่เลยจับสองข้างเลย จับสองข้างเลยนั่นแหละทั้งสองข้างได้ไหม ได้ไหมสองข้างข้างไหนไม่ได้เอา ได้ได้
ได้ค่ะได้ได้
ได้นะ
ได้ค่ะ
เอาได้ ได้นะทั้งสองข้างได้ไหม โอเคคราวนี้ต่อไปจับซ้ายจับขวาแล้วต่อไป นั่งกันแล้วก็เอามือก้มจับซ้ายขวาพร้อมกัน จับซ้ายขวาพร้อมกัน
นี
มาดูซะก่อน่นี่เห็นไหม เนี่ย
โยคะโอลิมปิก
เห็นไหมศิษย์เอกศิษย์เอก
โยคะโอลิมปิกมา
กิจการไปแล้วศิษย์เอกล้มเลิกกิจการ
จับนะต้องจับที่ฝ่าเท้านะต้องจับตามฝ่าเท้าโอ้โหคุณวาเอ้ย มันห่างไกลความเจริญมากเลย น้ำไฟก็ไม่ถึงเอาจับไปเลย ฝ่ามือชิดเลย
ยืนตรงขาชิดพับตัวไปด้านหน้า
ฝ่ามือชิด ปลายนิ้วยังไม่แตะด้วยของคุณลุงก็ยังไม่แตะ
ปลายนิ้วห่างจากพื้นเท่าไหร่
เอาขาชิดค่ะ
นี่พี่มนวางมือได้เลย
ว่าขาชิดค่ะและเข่าตึงเข่าตึงได้ค่ะ
พี่มนวางมือได้เลย
เข่าตึงนะวาง
พี่อ้วนวางมือได้เลย
คราวนี้เราก็มาเขียนดูว่าของเราตรงไหน ปลายมือห่าง3 นิ้วปลายมือฝ่ามือแนบพื้นนิ้วแตะพื้นได้คุณอยู่ในกรณีไหนก็เอาเลือกเอาสักอัน
เราก็วางได้นะคะอี
ได้เปล่าเข่าต้องตึงนะเข่าต้องตึงนะ เข่าตึงนะห้ามงอมาชนหน้าผากนะ มันหัวเข้าไปมันหัวเข้าไปก่อนมันหัวเข้าไปเอาขึ้นรวดเร็ว เอามึนไม่มึนยังไงเซเลย เอา ของคุณมนเอาก่อน เอาขึ้นปึ๊บ มึนไหม
ไม่หมื่นไม่หมื่น
ไม่มึนใช้ได้เอาขึ้นมึนไหม
มัน
ไม่มึนแต่ยืนอยู่เนี่ย อาสนะวางขาเรียงกันนี่แบบนี่นางแบบเรามีสิทธาอาสนะ
อ๋อวางขาเรียงกันอ๋อ
ขาเรียงกันแล้วตรงเข่าจะต้องชิดพื้น นี่
สิทธาสนะนะคะ
อันนี้ได้อันนี้ นี่คือวางขาเรียงแล้วเข่าเนี่ยจะต้องชิดพื้นข้างล่างเนี่ยสองคนนี้ได้
ขาเรียงกันแล้วเข่าชิดพื้น
ค่ะ
ห้ามนี่ห้ามโน้มตัวห้ามโน้มตัวแหม เอียนเลย เอามือนะคะ วาดเข้าไปปุ๊บหาย อย่างนี้แสดงว่าไม่ได้เราเอามือ วาดเข้าไปเองถ้ามือทั้งมือหายเข้าไปแสดงว่าไม่ได้ไม่ได้
ต้องแนบให้มือล่องเข้าไป
ต้องแนบ
ไม่ใช่ตรงของคุณนั่งให้ตรงนั่งให้ตรงอ้าวของคุณไม่ได้เพราะของคุณหายเหมือนกัน
ข้างล่าง
ต้องเอามือเนี่ยนี่อย่างเงี้ยอย่างของคุณพันพรน่ะ คือเขามาลงแนบเพราะนั้นพอมือเข้าไปมันติดไงอย่างนี้ถึงจะเรียกว่าผ่านอันที่สองแบบซ้อนชั้นเดียว
ซ้อนชั้นเดียวเอา
ก็คือนั่งขัดสมาธิดอกบัวใช่ยกขึ้นมาชั้นเดียว
ซ่อนชั้นเดียว
ยกขึ้นมาชั้นเดียวเนี่ย สิ่งเหมือนกันอีกก็คือว่าเข่าเนี้ยมันติดพื้นไหมมันหมายถึงการยืดหยุ่นของขาครับ เอาไม่ติดก็บอกไม่ติดไอ้เล็กไม่ต้องกาก่อนอันที่สามนี่ยากที่สุดซ้อนแบบสองชั้น ซ้อนสองชั้นก็คือเอาขวาขึ้นขัดเพชรแค่ขัดเพชรเอาขวาขึ้นซ้ายและซ้ายขึ้นขวา นี่ขาซ้ายแล้วซ้ายขึ้นขวา แล้วก็วางนี่ไอ้อันนี้กลับได้อันนี้ได้
อันนี้ท่าอะไรคะ
เขาเรียกขัดสมาธิเพชร ไม่ได้เพราะว่าขาไม่หมดต้องเอาขาขึ้นไปไขว้ขึ้นไป แล้วก็หัวเข่าที่จะลูกเข้ามาเลยหัวเข่าสองข้าง
ต้องไปลึกๆอย่างเงี้ย
ใช่ต้องเข้าลึก ต้องเข้าลึกเลย ต้องเข้าลึกเลยนะ เสร็จแล้วในทั้งสามแบบนี้ถ้าไม่ได้เลยก็เขียนข้อหนึ่งค่ะไม่ได้เลย แนวดิ่งกับเข่า ให้อยู่ในแนวดิ่งกับเข่าเอามือข้างเดียวนะจ๊ะ
ข้างเดียว
ข้างเดียวอย่างนี้ต้องให้ส้นกับเข่าเนี้ยต้องอยู่ในแนวดิ่งเดียวกัน แล้วเกินจากระดับไหล่
อ๋อ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราจะเห็นการยืดหยุ่นเลยนี่ไม่เกินเห็นไหม ต้องอันนั้นไปไหนนั่นออกนอกเขตเทศบาล เขาไม่อยู่ในแนวเข่า อยู่ในแนวหัวเข่าอยู่ยกขึ้นมาอยู่ในแนวหัวเข่าจะเกินระดับไหล่ไหมแล้วก็เอาเหยียดขาซ้ายไปวางที่โคนขา
เหยียดขาซ้ายไปวางที่โคนขา
ไปวางที่โคนขา วางที่โคนขาเอาเข้าไปจิ้มที่ท้องเลยนะคะ ขาครับ แล้วก็กดต้องกดได้เองของคุณเอามือกดแล้วตัวเบี้ยวแล้วก็ยังไม่ไป นี่ถ้ากดได้อันนี้ได้อันนี้กดได้ไหม
ไม่ต้องกดก็ถึงแล้วคนนั้น
ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้สิก็ไม่ได้นั่นน่ะเอาเป็นไงอ่ะ
ได้
เอาขึ้นไปเอาส้นขึ้นไป
ส้นขึ้นไปอีก
อีก
ไม่ได้
ขาที่ต้องตั้งด้วยนี่ญาติพี่น้อง ขาต้องตั้งด้วยนะขาเนี้ยต้องตั้งด้วยแล้วถึงจะยกอันนี้ขึ้นไป ไม่ถึงนะฮะ เป็นไงโอเค นอนอย่างนี้ พลิกตัวตะแคงขวานอนลงไป พลิกตัวตะแคงขวานอน แล้วก็คำว่ายก45องศานี่ไม่ใช่มัน7ไอ้นี่มัน90องศา เอาใหม่ยกขึ้นเอาใหม่เดี๋ยวดูคุณลุงนะ ทุกคนดูนะคุณลุงยกขาขึ้น ยกขึ้นค้างตรงนี้ แล้วครูก็จะนับ1 2 3 4 5 6 7 8สั่นแล้วอ่ะ เอาของไปที่ก่อน
อาจารย์ปล่อยให้ไปทาน รับประทานอาหารเย็นแล้วนะคะ มื้อนี้เป็นมื้อมีก๋วยเตี๋ยวค่ะ อาจารย์บอกว่าก๋วยเตี๋ยวเส้น ของประจวบนิ่มมากนะคะ ยังไงต้องกินค่ะ เดี๋ยวเราไปดูก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ